สวัสดีครับเพื่อนๆ จะถามเพื่อนๆนิดนึงว่าพวกเราสงสัยกันไหมครับว่าทำไมพวกแพลตฟอร์มโซเชียล ที่เมื่อก่อนเนี่ยพวกเราเคยใช้กันฟรีๆ ทำไมตอนนี้เริ่ม มีการเก็บค่าสมาชิกรายเดือน เอางี้เท้าความกันก่อนนะครับเมื่อก่อนนะฮะในส่วนของ พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยพวกเราก็จะได้ใช้กันฟรีมาตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะฮะตั้งแต่ MySpace นะถ้าใครเกิดทันแล้วก็ถัดมาก็เป็น Hi5 นะครับจนมาถึงช่วง Facebook นะครับ Instagram Snapchat และอื่นๆอีกมากมาย นะครับแต่ปัจจุบันนี้เราแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆเริ่มที่จะมีการคิดค่าบริการนะไม่ว่าจะในรูปแบบต่างๆนะ อ่ะมาดูกันนะฮะ ก็ อย่างที่บอกนะครับคำว่าของฟรีนั้นไม่มีในโลกนะครับ แพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยรายได้ส่วนใหญ่ของพวกเขาเนี่ยก็มาจาก การที่พวกเรานะครับ ได้ ดูโฆษณานะครับผ่านแพลตฟอร์มนี้ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook ต่างก็มีโฆษณาทั้งนั้นรวมถึงแพลตฟอร์มอื่นๆครับ ทีนี้แพลตฟอร์มที่ไม่มีโฆษณาก็มีอย่างเช่น Netflix นะครับเมื่อก่อนนั้น Netflix นั้นก็จะไม่มีโฆษณาเพราะเราก็ต้องจ่ายเงินรายเดือนเรียกว่า Subscribe นะครับ ทีนี้เนี่ย พวกนี้เนี่ยในถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยการทำธุรกิจนั้นก็จำเป็นจะต้องมีรายได้นะครับหรือ เราจะต้องจ่ายค่าบริการนะฮะ เอาก่อนหน้านี้ก่อนที่มีกฎหมายเกี่ยวกับ PDPA นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่มีกันทั่วโลกนะครับเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาก็จะทำการ ขายข้อมูลของพวกเรานะ ที่เขามีในแพลตฟอร์มที่ในมือเขาเนี่ยเมื่อก่อนยังไม่ผิดกฎหมาย นะขายข้อมูลของเราแต่ตอนนี้มันมีกฎหมายมารองรับแล้วนะครับการทำแบบนั้นนั้นก็ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับก็ไม่ถูกต้องนะครับ ทำให้ทางแพลตฟอร์มต่างๆนะครับจะต้องการดิ้นรนนะเพื่อทำรายได้เพราะส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะ มีเขาเรียกว่าอยู่ใน ลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับซึ่ง ผู้ถือหุ้นเนี่ย ก็จะมองที่ รายได้นะครับว่าเป็นไปตามเป้าหมายของพวกเขาไหมถ้ามันไม่เป็นไปตามเป้าหมายของพวกเขานะครับพวกเขาก็จะอะไรครับ ทิ้งหุ้นและทำให้ราคาหุ้นตกนะครับดังนั้นนะฮะ หนทางนะครับที่ทางแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆจะต้องดิ้นรนต่อไปคือ การเก็บเงินค่าสมาชิกรายเดือนกับพวกเรานั่นเองนะครับโดย เริ่มที่ Twitter กันก่อนนะฮะตั้งแต่อีลอน มัสก์นะครับเขาเข้ามาเป็นเจ้าของ Twitter นะครับ ก็เก็บค่า Twitter Blue นะครับ อยู่ที่200กว่าบาทนะครับต่อเดือนนะครับส่วน Meta นั้นนะครับหรือที่เรารู้จักกันใน Facebook นะครับในนาม Facebook นะครับก็เก็บค่าสมาชิกนะครับ Meta Verify ในราคาประมาณ11 ดอลลาร์กว่านะครับหรือประมาณ400กว่าบาทนะครับไทยนะครับ แล้ว Snapchat นะครับก็เป็นแพลตฟอร์มนะครับรูปภาพนะครับวิดีโอนะครับของทางสหรัฐที่โด่งดังบ้านเราไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะฮะก็คิดราคาราวๆ 3.9 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ137 บาทนะครับ เพื่อแลกกับฟีเจอร์นะฮะ ต่างๆที่ มีมากกว่าสมาชิกทั่วไปนะครับก็ ใครมีตังก็จ่ายนะครับ Twitter นี่ก็มี Twitter Blue เนาะก็มีเครื่องหมายติ๊ก Verify นะครับ เป็นสีฟ้าด้านหลังไอ้นกฟ้านะครับ แล้วก็จะมี เพิ่มเติมคือ สามารถที่จะพิมพ์ข้อความยาวขึ้นนะประมาณได้สัก 4,000 ตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงเห็น โฆษณานะครับน้อยลงครึ่งหนึ่งเนี่ยอะไรประมาณนี้คือจ่ายตังค์ไงคุณจ่ายตังค์เนี่ยมันก็ ลดลงใช่ไหมนะก็นี่นะฮะก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับซึ่งแพลตฟอร์มโซเชียลต่างๆนี้ก็ เข้ามาใช้โมเดลนี้กันมากขึ้นนะครับก็อย่างที่บอกนะฮะว่าอีลอน มัสก์เคยบอกว่า Twitter เนี่ยพึ่งพา โฆษณามากจนเกินไปนะครับ เมื่อเราพูดถึง ประเด็นตรงนี้ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าแพลตฟอร์มต่างๆก็ต้องดิ้นรน ไม่ว่าจะเป็น YouTube Netflix Disney Plus ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ มีการแข่งขันกันนะครับแล้วก็ ไม่มีโฆษณามั้งนะครับแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะมีโฆษณานะครับแล้วก็ ในส่วนของ ค่าสมาชิกร่วมด้วยนะครับในทั้งสองส่วนนี้นะครับก็คือจะต้องมีสัดส่วนพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการพึ่งพาไม่ว่าจะเป็นการพึ่งพาโฆษณาเพียงอย่างเดียวนะครับหรือการ พึ่งพา Subscribe เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ใช่ โมเดลนะครับในการทำ โซเชียลมีเดียในปัจจุบันแล้วนะครับจะต้องเป็นการ weight น้ำหนักของทั้งสองฝั่งนะครับเพื่อให้เกิดความสมดุลและมีรายได้นะครับเพิ่มขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะที่เป็นข้อจำกัดนะครับก็คือ การเข้าถึงข้อมูลนะครับซึ่งทำให้ทางแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น Meta หรือว่าทาง ตัว ผู้บริหารนะครับก็ที่เป็นเจ้าของ YouTube นะครับก็ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของผู้ที่เป็นเยาวชนเนาะนะครับต่ำกว่า 18 ปีได้ทำให้ ยังต้องพลาดนะในส่วนของการโฆษณานะครับหรือการเข้าถึงกลุ่ม บุคคลนะครับที่ไม่ยินยอมนะให้เข้าถึงข้อมูลนะ ได้ด้วยนะทำให้ไม่สามารถเจาะจงนะครับการโฆษณาได้อย่างถูกต้องเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็คือคล้ายๆหว่านแหไปเรื่อยนะเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนจะมีเครื่องมือนะเฉพาะเจาะจงนะครับว่าสามารถเอากลุ่มนี้กลุ่มนี้นะตรงนี้ก็คือต้องหว่านแหนะครับก็จะได้แบบกลุ่มที่ถูกต้องบ้างกลุ่มที่ถูกต้องบ้างไปตามระเบียบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็พบว่านะครับ รายได้นะครับของพวกโซเชียลมีเดียต่างๆก็เริ่มหดตัวนะครับถ้าไม่หดตัวก็จะทรงๆนะกันไปนะครับแล้วก็มี พวกสื่อโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับที่ออกมานะครับ เยอะขึ้นนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีเทคโนโลยีอย่าง AI อะไรเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้เราสามารถเขียนโค้ดได้ง่ายขึ้นเอางี้แล้วกันนะครับก็พึ่งพาคนจำนวนน้อยลงแล้วก็ได้ผลลัพธ์เร็วขึ้นนะครับทำให้ตอนนี้โซเชียลมีเดียต่างๆมีมากขึ้นแล้วก็มีมากขึ้นก็เหมือนมีการ แบ่งนะครับส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มมากขึ้นก็ทำให้ ทั้ง Facebook Social นะครับแล้วก็ YouTube แล้วก็ แอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยก็ต้องแข่งขันกันสูงขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นปัญหานะครับ ถ้าเราเท่าที่ทราบกันเนี่ยบุคลากรนะครับในส่วนของ พวก นักเขียนโปรแกรมต่างๆนะครับหรือพวก IT ต่างๆแล้วก็ถ้าเราเท่าที่เรารู้ก็คือทั้งMeta Google นะครับ หรือแม้แต่ Netflix นี่ก็มีการ lay off พนักงาน ในส่วนนี้นะแล้วส่วนที่ไม่มีกำไรนะออกไปนะส่วนหนึ่งแล้วนะครับ หลายหมื่นคนด้วยกันนะรวมๆนะครับ ดังนั้นนะครับกลยุทธ์นะครับในส่วนของโซเชียลมีเดียตัวนี้ก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับให้คนเนี่ยมาสมัครนะครับจ่ายเป็นสมาชิกรายเดือน ให้เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าการที่ มีสมาชิกรายเดือนที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็เป็นการการันตีนะครับว่า จะมีรายได้สม่ำเสมอเหมือนเป็น salary เลยแหละคือแบบเหมือนเป็นรายได้ แบบพนักงานกินเงินเดือนเลยนะก็คือโอเคเรามีส่วนนี้ละนะในส่วนที่เงินส่วนนี้ที่มาเป็นแบบรายเดือนเนี่ยเอามาจ่าย ค่าสุรุ่ยต่างๆใน บริษัทนะครับ ส่วนค่าโฆษณาก็เป็นแถมเป็นโบนัสเป็นอะไรไปนะครับก็ทำให้การบริหารงานนั้น ดีมากขึ้นนะครับ ต่อไปในส่วนของพวกเราซึ่งเป็นผู้บริโภคนั้นจะตัดสินใจว่าคุณจะจ่ายเพิ่มนะในส่วนนี้หรือไม่ เพื่อที่จะเอา ฟีเจอร์ต่างๆนะครับให้เหนือกว่าคนทั่วไปนะครับก็ไปพิจารณาดูนะว่าคุณจะต่อ ฟีเจอร์พวกนี้หรือไม่นะครับจะเป็นสมาชิกแบบรายเดือนรายเงิน ทีนี้มันก็มีกรณีศึกษาหลายๆอย่างนะครับว่า ในส่วนของ ค่าตอบแทนนะ ในกรณีที่เราเป็น Subscribe เนี่ยเรา จ่ายรายเดือนเนี่ยเรา มีได้ผลประโยชน์อะไรเพิ่มมากขึ้นนะถ้ามันไม่คุ้มเนี่ยคนสนใจนะครับบางคนนะครับ ก็จะยกเลิกนะครับการ Subscribe นะครับแล้วก็หันไปใช้ของฟรีเหมือนเดิมนะครับถามว่าเราจำเป็นไหมนะครับก็ต้องพิจารณากันดูนะว่าเราจำเป็นต้องใช้หรือเปล่านะครับถ้าเป็นแบบมืออาชีพเนาะเป็นแบบ ถ้าเพจเรา เป็นแบบเพจ Official นะครับหรือเพจขายของหรือเพจที่ต้อง ได้ option เพิ่มนะเจาะกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จำเป็น แต่ถ้าเป็นพวกเรานะครับเล่นโซเชียลมีเดียทั่วๆไปนะครับเล่นฟรีเนี่ยนะเอาคุยกับเพื่อนอะไรเนี่ย ผมก็มองว่า ยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง ก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเรา เป็นสมาชิกแบบ เติมตังค์นะ ก็จะได้คอนเทนต์หรือพวกต่างๆก็จะมีคนเห็นมากขึ้นก็เป็นสิทธินะในส่วนของเจ้าของแพลตฟอร์มนะเขาจะให้ใครเห็นเท่าไหร่ก็ได้นะครับเหมือน TikTok เนี่ย ฟรีคุณก็เห็นเท่านี้นะครับปิดกั้นอันนี้ก็พยายามหาทาง ปิดกั้นเรานะครับ ก็คือให้เราจ่ายเงินให้ทาง TikTok ประมาณนั้นนะก็เหมือนกันนะระบบโซเชียลมีเดียก็เหมือนกันนะครับ ก็อาจจะเพิ่มการมองเห็นต่างๆครับ ทำให้เราสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้นะครับก็สำหรับใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ลองพิจารณากันดูนะครับว่าจำเป็นไหมฮะต้องจ่ายเพิ่มเป็นรายเดือนนะครับ ก็สำหรับนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะเพิ่มเติมนะครับสำหรับใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็อย่าลืมนะครับ แชร์นะครับกด subscribe นะครับแล้วก็ ติดตามกันต่อไปนะในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ